ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มปั๊มไลค์ครับผมปั๊มไลค์ปั๊ม Subscribe YouTube นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเข้า ลิ้งเว็บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไอคัดลอกลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามากดที่ สมัครสมาชิกที่นี่นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนใส่เป็นชื่อ ครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับผม แล้วก็เป็นอีเมลของเรานะครับ แล้วก็อีเมลตัวที่ใส่ข้างบน เพื่อยืนยันอีกครับครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็เป็นรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเพศนะครับผม เพศชายเพศหญิงนะครับ แล้วก็เลือกครับว่าอายุของคุณอยู่ระหว่างเท่าไหร่นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็ กด ตัวนี้นะครับ กดติ๊กถูกนะครับผมที่ยินดีรับ อีเมลครับ แล้วก็ส่งนะครับ กดส่งไปปุ๊บ แล้วมันจะแจ้ง ตรงข้างล่างเนี่ยครับว่า ได้ส่ง การยืนยันเนี่ยไปทางเมลครับ แล้วให้เราเข้าไปที่ เมลที่เรากรอกตรงนี้นะครับ กรอกตรงนี้ ที่เรากรอกตรง เมลครับ สมัครครับ ให้เรา กดเข้าไปเพื่อเปิดเมลเพื่อยืนยันครับ แล้วก็กดยืนยันครับ หลังจากนั้นก็ทำการเข้าครับ เข้าเว็บเลย ครับผม ในนั้นก็ทำการเข้าเว็บเลยนะครับ ก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ ของผมก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราจะเพิ่มได้ยังไงนะครับ ก็คือยอดเหรียญตัวนี้เนี่ย ผมไม่มีนะครับ ตอนเข้ามามี ไม่กี่ครับ แล้วให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ตัวรับเหรียญเพิ่มนะครับ ผม เนี่ยครับ ให้ทุกคนมากดตรงนี้นะครับ ทุกคนกดเข้าไปที่ตรงไหนก็ได้ครับ Instagram กด follow ก็ได้ครับ follow Instagram อย่างเงี้ย ครับผม อย่างนี้ครับ รับห้าเหรียญนี้ครับผม กดเข้าไป ครับ แล้วก็กด แต่ว่าตัวนี้ผมกดไปแล้วนะครับ กดติดตามไปแล้ว ครับผม แล้วเราก็กดติดตามไปแล้วปุ๊บ แล้วกดออกมาเพื่อรับเหรียญนะครับ เหรียญก็จะเด้งขึ้นตรงนี้ครับ รับเหรียญ ครับผม แล้วเราก็ได้พอได้เสร็จตรงนี้ครับปุ๊บ เราก็ มาทำการ เพิ่มช่อง เอ้ย เพิ่มไอ้เพิ่มเว็บครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ให้ทุกคนเลือกประเภทนะครับผม แล้วก็ ยอด YouTube Subscribe นะครับ แล้วก็จะเป็นลิงก์ ลิงก์ของเรานะครับ ใส่ลิงก์อะไรของเราก็สมมติผมผมเป็นลิงก์นี้ครับผม ก็กดเข้าไปว่าต่อเหรียญครับ ผมก็เป็นสองเหรียญอย่างเงี้ยครับ แล้วกดอย่างเงี้ยครับ หนึ่งร้อยซับต่อวันนะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดไปประมาณนี้นะครับผม ครับ มันก็จะได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่รอนะครับผมรอ เดี๋ยวยอดซับก็จะขึ้นเองครับผมขอบคุณครับที่ ติดตามรับฟัง นะครับผมติดตามดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพอดีเป็นมือใหม่หัดทำครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Bring back, back the summer.